สวัสดีครับวันนี้เรามา เรียนรู้นะครับวิธีการ เก็บรักษานะครับ พระเครื่องนะครับ วันนี้ก็จะเป็นพระเครื่องประเภทพระเหรียญนะครับเราจะมีการ ซีลนะครับถุง แก้วนะครับเพื่อเก็บรักษาพระเครื่องนะครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ขั้นแรกที่เราจะต้องมีนะครับก็จะเป็น พระเครื่องครับนี่พระเครื่องนะครับ พระเครื่อง อันนี้ที่ต้องมาซีลเพื่อซีลใหม่เพราะว่า ได้แกะถ่ายรูปไปแล้วนะครับเหรียญ ก็ ต้อง มันก็จะมีอากาศเข้าไปนะครับมันก็จะมีอากาศเข้าไป ถ้าเราไม่เก็บครับ ถ้าเราไม่เก็บพระนะครับ พระก็จะมี ฝุ่นนะครับ โดนปฏิกิริยากับอากาศนะครับมันก็จะ ไม่สวยงามนะครับไม่สวยงาม จะมีการสึกนะครับตามสภาพนะครับ โลหะเมื่อโดนอากาศนะครับทำปฏิกิริยาก็จะเกิด การสึกนะครับแล้วก็เสื่อมสภาพแล้วก็ ไม่เหมือนเดิมนะครับเราก็จะต้องมารักษากันนะครับ อ่าอย่างแรกก็คือพระเหรียญนะครับอย่างแรกนะครับเตรียมมาแล้ว อย่างที่สองนะครับ อย่างที่สอง อย่างที่สองก็จะเป็นอุปกรณ์อุปกรณ์ในการซีลพระนะครับ ก็จะมีนี่ครับ ถุงแก้วนะครับขนาดที่เข้ากับ ความเหมาะสมของพระเหรียญนะครับ ถัดมาก็จะเป็นนี่ครับเป็นที่หนีบนะครับ เป็นที่หนีบ ถัดมาก็จะเป็นกรรไกรครับกรรไกรในการตัดนะครับ แล้วก็ไฟแช็กนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นวิธีที่หนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นวิธีที่หนึ่งนะครับในการซีล ส่วนวิธีที่สองก็จะใช้เครื่องนี้ครับ เครื่องที่สั่งมาจากประเทศจีนนะครับ ราคาอันละ ยี่สิบสามสิบ กว่าบาทนะครับมาลองดูกันว่าวิธีไหนที่ ซีลถุงได้ดีกว่ากันนะครับวิธีแบบไทยๆหรือวิธีแบบจีนนะครับเครื่อง เล็กๆอันนี้นะครับอันนี้ต้องใส่ถ่านนะครับโอเค เรามาลอง ทำกันเลยนะครับ ครับ ขั้นแรกก็เอาถุงมานะครับ ปึ๊บ เราก็ ใส่ถุงนะครับนี่ ถุงให้เรียบร้อย โอเคนะครับ จากนั้นเราก็ทำการ หนีบนะครับ พระนะครับตรงนี้ดีกว่านะครับ เห็นไหมครับนี่หนีบ ให้ขนาด พอดีนะครับโอเค โอเคครับ หลังจากนั้นก็ตัดนะครับ ตัดนะครับ ตัดให้เหลือนิดๆนะครับ ปึ๊บอ่า หลังจากนั้นนะครับใช้ไฟแช็กนะครับ ลนนะครับลนนะครับ ลนนะครับลนตามขอบนะครับ ลนให้พลาสติก ถุงเนี่ยครับหมดนะครับ อืม แล้วเราก็จะได้ พระนะครับที่ผ่านการซีลเรียบร้อยนะครับอากาศก็จะไม่เข้านะครับนี่ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย เดี๋ยวมาลองอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่เรียบร้อยละ ลองอีกครั้งหนึ่ง ลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใส่ไปนะครับ สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับ โอเคครับแล้วก็ตัดนะครับ อืม ไปเช็คลนครับ อุปกรณ์ชุดนี้นะครับพร้อมถุงก็ หาซื้อได้นะครับตาม เพจช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ Facebook อะไรครับเราก็มีนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้ดีนะครับ ลนครับลนลนให้ทั่วนะครับ โอเค ปึ๊บนะ เราก็จะได้พระที่ผ่านการ ซีลนะครับเรียบร้อยด้วย มือของเราเองนะครับนะ ความ เขาเรียกอะไรความมาตรฐานก็อยู่ที่มือของท่านนะครับ ว่ามีความ ตัดได้ตรงไหมแล้วก็ความละเอียดในการลนไฟนะครับอ่าโอเคครับ ชุดนี้ก็ ชุดละไม่ ไม่ถึงร้อยนะครับร้อยต้นๆนะครับโอเคครับ สำหรับอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นเครื่องนี้ครับ เอ่อเครื่องซีลนะครับเครื่องซีลขั้นแรกเราก็มา ใส่ถ่านก่อนนะใส่ถ่าน เป็นถ่านขนาด สอง เอ นะครับ ใส่ลงไป ปึ๊บอ่า ปิดฝาครับ โอเค นี่นะครับลักษณะจะเป็นอย่างนี้ มันก็จะมีตัว เขาเรียกตัวเนี้ยเป็น แผ่นสร้างความร้อนนะครับเรามาดูกันนะครับว่า จะแตกต่างกันกับ วิธีของไทยๆยังไงนะครับ มาอีกเหรียญหนึ่งนะครับเหรียญนี้แล้วกันเหรียญเสด็จพ่อรอห้านะครับ โอเค มา ใส่ลงไปครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ตอนนี้มันจะมีที่ปิดอยู่นะครับเอาที่ปิดลงนะครับ แล้วก็ อันนี้ผมก็เพิ่งเคยทำนะ อืม What <laughs> รู้สึกว่าจะใช้ ยากจัง โอเคครับต้องกดแช่นะครับต้องกดแช่ให้มีความร้อนนะครับ ปึ๊บ จะได้เรื่องไหมเนาะ ผล จากที่ผมลองทำนะครับ ไม่เรื่องครับ <laughs> ไม่ได้เรื่องเลยนะครับ โอเคเป็นวิธีแรกนะครับที่เหมาะสมกว่านะครับไอ้เครื่องนี้รู้สึกว่ามันจะไม่เหมาะเลยนะครับมีความร้อนขึ้นจริงครับแต่ไม่สามารถทำอะไรพลาสติกได้เลยครับ โอเค ผลสรุปในวันนี้ครับก็คือ ใช้อุปกรณ์แบบนี้แหละครับ นะครับ มาตรฐานแล้วครับอันนี้ดีที่สุดนะครับในการ เก็บรักษาพระนะครับซีลพระนะครับ อันนี้ก็มาแบ่งปันนะครับ ส่วนเครื่องนี้ก็ไม่ต้องไปสั่งแล้วครับ <laughs> เสียดายเงินนะครับยี่สิบบาท เอาไปทำอะไรได้มั่งเนี่ย <laughs> โอเคครับสำหรับ วันนี้นะครับก็ ขอบคุณทุกคนที่รับชม นะครับก็เอาไปลองทำลองใช้กันนะครับเก็บรักษาพระเครื่องยังไงให้อยู่กับเรานานๆนะครับ โน้ตอมูเลเก้าเก้านะครับขอบคุณทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยครับสวัสดีครับ